แม่งพึ่งเลยทุกคนเลย ไข่โคอยู่ทุกคนเลยมาผู้เดียวกะมานอยู่ได้ นี่ เจอไข่โค นี่ทุกคน ป้าตุกมึงแน่
อันนั้นนี้มาถึงนี้เอามาเป็นกิจกรรม บ้าเลยเหรอ
สบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชม สบายดีช่วงแรงๆเด้อทุกคนวันนี้กาคอยกาออกมาหายมาหน้าคือเก่านะทุกคนออกมาอันตอนแรกๆนี่นะสิออกมาหาอยู่หากินได้ หาอยู่หากินมื้อนี้กาออกมาผู้เดียวทุกคนเลยสายเดียวได้ สองคนกับอีแม่เนาะลืม <laughs> แต่อีแม่นาเพิ่นอยู่เทงผู้นอกเป็นอันสิหาตัดวายท่าแต่ข้อนั้นสิเป็นแย่อันไข่มดแดงทุกคนเอ้ย หาแย่มีแม่นแถวหน้าค่อยได้สิเป็นแย่พูดละ แถวหน้าเขาอีตาย่างไปนี่กะไกลเติบทุกคนโดยประมาณครึ่งลักตั้งแต่หน้าค่อยไปหาหน้าเขานะ เดี๋ยวไปลุ้นติดตามรับชมเมืองดำเดียวเด้อทุกคนว่าสิมานหรือบ่เนาะก่อนสิไปหาอยู่หากินกะคอยกะต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่ห้ามาติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อคอยเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เลือห้ามาใหม่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยให้คลิปต่อๆไป อุปกรณ์กะเอาแม่แมนกับกระยังทุกคนเลยไปผู้เลือวางกันมาเด้อมาหาอยู่หากินน้ำค่อยเด้อมื้อนี้ไปผู้เดียวซ้ำ <laughs> เดี๋ยวทุกคนตะเว้นกะประมาณนี้เนาะเพราะว่าค่อยออกมานี่นะ4:30แล้วนะ นี่ตะเว้นกะ ออกมาหน้ามื้อนี้ก็ออกมาค้ำทุกคนเอ้ยเพราะว่าออกมาตะเว้นหลายก็ฮ้อน มื้อนี้นะอากาศฮ้อนทุกคนเอ้ยฮ้อนอีหลีอีหลอเนาะฮ้อนจำเดือน4เดือน5นะ 2-3 มื้อหลังนั่นน่ะหนาวมื้อนี้นะกลับกลายเป็นฮ้อนปุ๊บปั๊บไวแต่ใดอากาศก็ เปลี่ยนแปลงไวนะ แบก็เริ่มลังเขาก็อันนี้แบเขาหนาเนาะ ป้าก็มึงอยู่นะเป็นดกคณะ เฮ็ดเผอนะแงบๆอยู่หันนะ <laughs> เฮ็ดประการก็ได้ ได้บ่ไหนๆใหญ่ใครมาส้มมาแล้วได้ทุกคนเลย ไปเยี่ยมมันก็ยังเพิ่นก่อนคอยน่ะกำลังจะไปขึ้นมาแล้ว ป้าโตได้หลายอหลีมีแต่ไข่โคทั้งหมด ป้าโตโถคนก็ยังโถหมดแล้วบ่นานี่นะ ไม่เป้งก็มีแล้วเนาะนะเนาะ โอ้มึงแน่ทุกคน มานอหลีนะนะ แต่ก็จะมีมานขึ้นนี้ด้วย <laughs> อีหันกัน ป้าตัว
ไม่จะต้องอีกระดับนะ
มึงแน่นะ ได้หลายอลีดออันนี้ก็แม่นโถกลคู่ผู้น้องอันนี้น่ะกิ้วแล้วแล้วบ่นะ
ยังไง เอาพอดี
มึงแน่ แม่ทุกคน ว้ายแม่มตายจะค่อยแล้ว ก็ เดี๋ยวทุกคนฮอดแล้วมงคอยที่เอ็นเจ๊แย่ไข่มดแดงนะน้องมงนี้เป็นหน้าเขาอีตานะเห็นบ่อันนี้เดี๋ยวโซมาต้นค่ะเจ้า ตัวยางมันนี่ก็เหมยเตยทุกคนเลย เดี๋ยวหาไข่มาชมก่อนเดี๋ยวหาห้างมาชมทุกคนเลยว่าพิษว่าพลาดละ หาไข่มาชมเราค่อยว่าเนาะห้างมาชม แถวๆนี้มันจิมีบ่เนาะ มาค้ำผัดมีฮ้อนผัดค้ำไว้มาตอนแรกนะ มาชงฮ้อนๆนะผัดแบบมันเยอะเอ็น แย่แม่แย่ห้างมาชมนะทุกคน อากาศมันฮ้อนแล้วมันครบแล้วมันโพ่ง ก็เลยมาค้ำๆแน่ เพื่ออากาศมันเย็นลงจักหน่อยนะ เด้ทุกคน ว้ายค่อยมาแล้วค่อยมาแล้วนี่ เดี๋ยวเพื่อพี่เขาน้องเบิ่งคักๆก่อน นี่ เห็นบ่หางมาชมนะ ชมจะอยู่มองนี้เนาะ แต่ปัญหาว่าแม่แม่นค่อยสิถึงหรือบ่เดี๋ยวค่อยต้องเอากระยางเสื้อก่อนแล้วก็สิแย่เบิ่งว่ามันถึงหรือบ่แม่แม่นค่อยนะ มันอยู่สูงตึบได้ อยู่ปลายไม้พูดเลย ไข่โคอยู่ทุกคนเอ้ยไข่โคอยู่ไข่โคอยู่ เดี๋ยวทุกคน ขอแย่ห้างเดียวนึงกะมานอยู่ได้แต่ชดลายมันยังมีไข่เขาเป็นเนาะค่อยนะ นี่ไข่นางไข่โคก็มีดำน้อยทุกคนเลย เดี๋ยวไปหาห้างไม้เนาะ เพื่อสิมานคือหนาหรือบ่ได้ เดี๋ยวทุกคนขอแย่มดจมอยู่พอดีเขาป้ามาเจอป้าหากินเพื่อนี่
กุ้ง
ได้บ่
ได้
เจอผู้ถือ
กำนึง
ไปกับสาวเน่เพิ่น นายบ่เน่ <laughs> พ่อถือคือนักก็ได้ เด้เป็นแม่จอมจุง จอมมงอันหามาจังโง่นะบ่ มาอยู่ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเลาะมามุมนี้เห็นอีกแล้ว นี่วันนี้ก็กกไม้คือเดียวทุกคนเลยกกไม้อันเจ้ากกไม้ไปแล้วนะอายุปลายผู้ก็เดียว อู้ละเห็นบ่ทางมาชมละอันนั้นนะอันกลึกนะทุกคนแบบมันเยอะค้ำแล้วเนาะมันก็มีเห็นแจ้งไปเลยนะ นี่ เดี๋ยวสีแย่ก่อนเผาแย่ก่อนค้ำละ เทมาละพยายามมีเจอ นี่เธอเนี่ยนะมุมนี้นะ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็เนาะหลังจากที่แย่อยู่อ่อนไห้เขาอัน อีตาอีนายพวกก็เลาะลงมาเดินเขาพี่นะนี่ ป้าโตกกคอทุกคนมึงแน่ แมงไหมนะเสียงอึ้งอึ้งอึ้งจากแมงไปแล้วมันตอมแล้วนี่ดอก มันกำลังเป็นดอก ป้าโตเสียงแมงไหมนะทุกคนมึงแน่ โอ้พี่น้องเบิ่งคือพอแมงไม้เนี่ยแมงพึ่งเลยทุกคนเลยนะนี่ มันมาตอมดอกคอนี่ลายขนาด ควายนี่ก็ค้ำแล้วก็มันมานอนอยู่กองเพิ่งนี่ทุกคนเลยมีแม่นควายคอยได้ควายเขาเจ้าเนาะ แต่คอยมาหาแย่มาชมกับแย่อยู่เดินเขามีแม่นเดินคอยเนาะแต่พี่ก็แย่อยู่แต่เล่าพูดเนาะเล่าอันแคมไห้เขาเจ้าพูดแล้วก็ออกมาเดินนี่แบบนี้นะ สิเลาะเมื่อแล้วนะ ฮอดเทงพระจึงก็พี่เขาน้องเบิ่งว่าได้หลายจำเลยไข่มดแดงกะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งแถวคุ้มโกโคตรนี่ก่อนบางทีมันมีเนาะ ถ้ามันมีก็ เมื่อเทงเพราะเขาแย่ค่ะก็ได้สองห้างนะ ว้าตกมืดแล้วทุกคนเดินไหวอันนี้ โอ้น่ะเห็นละห้างนะ โอ้ละทุกคนอะไรบ่โดนนั้นละ เป็นแย่เพิ่งก่อน คนตอนนี้ กำลังย้างมือเทงก็ทุกคนอันนี้มีแม่เทงก็ได้อันนี้นาเทงเขาอีตาเนาะ มาชมกับฮอดเทงพระราชจังเฮอพี่ให้น้องเบิ่ง ฟ้าวทุกคนเอ้ยมันค้ำละ เห็นบ่คือสีได้หลายอยู่ดอกกองแนบๆ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ค่อยมาฮอดเทงแล้ว นี่อีแม่นานตัดวาย ได้แบะหนึงผู้ได้วายนี่ก็ฮอดบ่แม่10ปลายยอดนี่แบะนี่นะ
3
13ยอดสิตัดอันมีแม่นเมื่อกินมื้อแรกเลยทุกคนเลย เอาไปเฮ้อเอ้ยอยู่สวรรค์เนาะเอ้ยลูกปลาแม่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยคิงคิงจะเอ้ยลูกปลาอยู่สวรรค์ผู้อีแม่จะไปสวรรค์มื้ออื่นนะ มาชมค่อยกะ เมื่อกี้ตัวเฮิรนทุกคนเอ้ย มืดแล้วนี่ มาผู้เดียวกะมานอยู่ได้ นี่เมื่อกี้ตัวเฮิรนเนาะแม่กะลายเดี๋ยวมือพอเดี๋ยวอยู่เฮิรนไปแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอค่อยกะมาเอาเทินแล้วนะมาแล้วสิได้หากิ้วมาชมทุกคนเลยเอาแม่เนาะเอาแต่ไข่มาเนาะ เดี๋ยวว่าไปสิได้หลายซ้ำเลย น้ำกะเต็มมาเรียบร้อยแล้วได้ มันเทินมืดพอดี เดี๋ยวมาเท่าก่อน โอ้ยแม่มาชมลายขนาด เกิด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 เต็มแล้วมือค่อย เอาเกิด ปุ๊บเจ็บกระโดดนี่ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้มากิ้วก่อน เอาซื้ออันนี้เราได้กิ้วเลย โอ้แหม่มันนะ ตักลายเลยกว่าพบมือค่อยโป่งมาละ กว่าจะกินไข่มันกว่าจะได้กินไข่มาส้มทุกคนเลย ทกเจ็บ มันก็บิติดไปเลย โอ้ยอย่างนี้ก็มันติด ก็ เราจะพบหน้าเขา แม่มัน น่ะนี่มันอยู่นี่ มันคือโกนอยู่นี่ นี่แม่เป้งมันก็มีอยู่นี่นะ ทิมอันนี้ เดี๋ยวทุกคนมาชมค่อยกะอัน
นะไว้ละ
กิ้วแล้วแล้วเนาะ
เดี๋ยวป้าจะเจออันนั้นด้วย
นี่ ไข่โคทั้งหมดทุกคนไข่โคแล้วก็ไข่กระเป็นปนเดียวนะ นี่เดี๋ยวท่านได้ยินน้ำอ้อเนาะพอดีอันบ่ปันเป็นกับหมู่เพิ่นมาแต่ป่านะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมาหรือว่าเป็นไปป่ารอบนี้นะ บ่ปันเพิ่นมาแล้วทุกคนเลยมานไปเลยแน่
นี่ นก อันนี้กระเหาะนี่
นกนี่คอยเคยเห็นได้ป่ะ
ป้าทุกคนมึงแน่
นี่กระแตกระแต
นกนี่คอยเคยเห็น
ไปสองคนนั้นมาที่นี้นะ
จอน สองคน
ต้องเป็นมาได้ทุกคนเลยรอบนี้ได้
คุยสามเมื่อแต่เช้า
ทางนกทางกระแตทางกระเหาะกระโจน <laughs> หลายอย่างนะ นี่ เป็นปันแล้วสองพูดเนาะ
นกนี่คอยเคยเห็น นี่เอาง่าย นกนี่คอยเคยเห็น
มาแม่นกระบายอยู่
นี่เคยเห็น
นี่ว้าตัวนกตัวนี้ก็ตัวง่าย
เอาเสียเอาก้อน
นี่ เป็นปันสองพูดแล้วเนาะ โอ้หลายได้ทุกคนเลย เดี๋ยวเป็นอันเอาไปเลยแบ่งปันไปเลยแล้วเรียบร้อยก็สิเอาเฮ็ดอยู่โคกินแรกนี้เนี่ยทุกคนเลยเพราะว่า อันเมื่อชมคอยกะสีเฮ็ดซุปแต่ก่อนนะคอยว่าสิแกงเสื้อปลายาละสีโคนกนี่อีก เดี๋ยวทุกคนนกกับมาปันเป็นปันเดียวแล้วเรียบร้อยละอันนี้นะสีเฮ็ดอยู่โคกินมื้อแรกนี้เนาะนก4 ตัวนกน่ะ5 ตัวห้าเว้นตู้เย็นตัวหนึ่ง ห้าเว้นตู้เย็นนะกระแตกับนกตัวหนึ่งกระแตตัวหนึ่งนกตัวหนึ่งเนาะ นี่อันนี้สีเฮ็ดอยู่โคกินมื้อแรกเฮ็ดเมนูโคเสื้อเบอร์พักทุกคนเลยอันนี้นะ นี่แกงที่เอาคอนแคนว่าพีชทุกคนเลยยองแคนมาปันเอามาแต่ป่านะยองแคนก็อยู่พุ่นละ มาปันก็มาแล้วกันน้องโง่ที่คอยจมเขานะทุกคนนี่เป็นช้าได้ เป็นจะกินข้าวแห้งเป็นว่าไม่ได้กินข้าวมื้อมันนี่
ข้าวมือ
ข้าวเมิดบ่ เฮ้ย
ข้าวมืด กินข้าวเย็น
ปลาตัวนี้น้องโง่ที่คอยจมมันลายเติบได้เป็นกะ ครึ่งโถใหญ่พอ จิ้มไหม ใช่บ่
อืม ฮะโน่ก็ได้
น้ำเอาวงมาแน่
หลานก็จะซีมันว่าแม่นก็ติดใจน้องโง่
เอาวงน้อยมาแน่นะ
เอาสามโบ
เดี๋ยวทุกคนอันนี้นะของอยู่ของกินบ่ปันเพิ่นกินข้าวคือเพิ่นกินก่อนเนาะมีอันนึงผัก นี่อันนี้นะแกงอันบักคะเจ้าน้องควายเจ้าปลากระเตาไปกินก่อนได้
ไม่เอาอะไรได้ เก็บข้าวอะไรได้
โอ้นี่กินข้าวแห้งแต่ก่อนน่ะสิได้เฮ็ดอยู่ให้กินนะมาปั่นน่ะเป็นกินกับเสี่ยวมาแม่นกินทันบ่ล่ะ ล้างแล้วบ่มือกัน นี่ทุกคนอันนี้นะนกเป้านกอันที่มาปั่นมาชุดก่อนนะอันแซ่บๆมันนะ มาแม่นเธออันเอาไปวิโคคือแกงเรามาแม่นกินแล้วก็ติดใจ
เอาครับมาก็มือเดี๋ยว มือนี้เนาะ เขาบอกว่า ผมน้องโง่ไอ้ทูฮันเนอร์
โอ้โห โอเค
เจอมะเขือมันถึงจะ
ไม่เจอถุงยางเนาะ ลบคนแล้วแล้วมาจี้ก่อน
เมื่อมือป่า ว่าจะแต่หูความวันนี้มีได้เจ็บมีได้ไข้นี่มื้อนี้แหละไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าหดข้าวมื้อนี้แหละ
เอาเดียว
นี่นี่มื้อนี้แหละเธอเดียวเลยไม่ได้มีประตกท้องอะไรจังฟิตเลยนะนอกจากน้ำนะเท่านั้น
แล้วเขายังตกอยู่
อันนี้มีน้ำยังอยู่ไม่ได้
โอ้ยมีน้ำแล้ว
เขายังตกอยู่เหรอเนาะ
มื้อนี้แหละมีประตกจักดี ลึกเลย
จุ่งมาตัวอยู่ได้ครับแดงก็ได้
คือเห็นเขาเฮ็ด
ปลาตกมันขนาด
คือเห็นเขาลงเขาเฮ็ดอันเขาจี้เยอะ
นี่เขามาเปะนี่ก่อน
ไอ้อยู่น้องบ้านนี่คนหลายเฮ็ดเขาก็สามัคคีกันวัดแต่งมืออื้อ
แม่
เด้
ปั๊บมันยิงบ้านที่หนึ่ง
นกนี่นะ ยังเหลือสามทุกคนเลยตัวที่สี่นะจ้ามเขาบ่แม่น
แล้วก็ยิงอีกบ้านที่สองเอ้ยแม่คือเป่าเก่ามันอุ้มมันก้อน จะยิงไปบ้านตัวที่อุ้มมันยังไปทางเดียวกันบ่จะค่อยปั๊บ
ตัวนี้นะจ้ามนี่บ่แม่นบ่ได้มันชัดๆได้บ่แม่นเป็นเยอะกินข้าวแห้งเป็นกินได้ดอกกินกับน้าเป็นแล้ว
เนื้อปืนมันไปบ่ไปทางเดียวจะถึงปั๊บรถไม่รถได้
กินอันน้องน้องโง่นั่นแต่เป็นเยอะจ้ามนกก็เลยจ้ามเพิ่นทุกคนเลย
แล้วต้องยิงก้อนบ้านตัวนี้เต้า มันไปขวา
เจ้าคำมาเฮ็ดกินซอยทุกคนเลยเพราะว่าเอ็ดสองเมนู <laughs> ยามมันนานได้กินนะ
สบายดีทุกคน
เอาผู้สาว
นี่แล้วเจ้าคำนี่
เอ็ดอยู่เอ็ดกินซอยสะพอดนะมื้อนะ
เออปั๊บปี
อันเอามาชมนี่เนาะสิเลอะเสื้อโทยนี่เป็นเกมสีเฮ็ดชุบนะ
อันนี้ก็
เลอะแม่มันออกอีกก่อนค่อยนะ
เพราะว่ามาชมก่อนน่ะแช่น้ำมีก็ฉันไม่ได้แน่
ปั๊บผู้สาวถล่มมืดโลดยังโคม
ล้างออกคัก
แม่มันคือ
ปั๊บ
แหมมันก็จะตายแน่
ยังหลายอยู่มันตายแล้วยื้อมีออกเลอะออก
ตาเฮาดึกเละ
คำแล้วดิเวียนหุงไปเลย
จับเขาจับเขาแล้ว
ลูกสาวนอนแล้วมาซอยเฉพาะในกินยิ่งเข้าแล้วค่อยกะ
สี่ห้าลงก็
เดี๋ยวคอยมาโคนกต่อทุกคนเอ้ย
จะยิงก็
บ่ได้ยิงคักก
ล้างก่อน นี่นกคือเป็ดไปว้าว <laughs> มันมั่นตรงนี้นะ
อ๋อมันยิงกกสูง
เป้ามา
นกเป้า
เลยเลยเฮาก็ปรับก็เถอะ
ได้อีแล้ว
สองตัวตัวนึงตู้เย็นเป็นจะกินตัวเยอะนี่
มันยิงสูงเลยธรรมดา
แต่ว่าตัวนึง
ซัมนี่อยู่บ้านเล่าไปชุดตอนต้นปีนี่ตอนเดือนเก้าชุดใช่ไหม
เชื่อวายที่ไม่ได้สักหยดนึง
เอาไปยิงไม่ได้รายงานมาบ่จ้ะ เดี๋ยวโทรหาเขาว่าไม่โทรหาไอ้โพบ่ กงนั่นนะ ไปนะเลยไปมีไปชาติก็มีไป
ก้อย
ว่ามันแห้งแล้วแล้ว มันไปยิงทางลง
กระเจ้าใกล้
ที่ปรึกษาเฮานี่เฮาหลังจากเฮาเขียนบทไปแล้วเฮาไปผ่านที่ปรึกษา ผ่านที่ปรึกษาแล้วปุ๊บที่ปรึกษาก็แก้ให้เรียบร้อยปั๊บ
ปกมือพระเจ้าใช่ไหม
ไปหาผู้กรรมการ
ได้เมนูเด็ดอีแล้ว
กรรมการยังมีกับยังตีอยู่กรรมการตีซ้ำ
โคนิ้วมือ
กินบ่
นิดเดียวตีอยู่
กินบ่จะข้าม
ที่ปรึกษาเฮาแล้วว่าเดี๋ยวที่ปรึกษาเฮาไปกวดผ่านแล้วยังตีอยู่
ถ้ายันไม่ได้กินดอกนิ้วมือขาดเจอเข้าท้องหมอ
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
มีอะไรไล่
ที่ปรึกษาเขาก็เป็นกัน สมมติที่ปรึกษาเฮานี่ เป็นโต ไปเป็นที่ปรึกษาผู้อื่น
เออสลับ
ลืมอ้อ
เป็น
กัน
แล้วเนาะ
ซะ
ข้าวแห้งนะบอก
แดนนะ
ดึงเวลาไว้
เลยนะ
มีเวลาจะได้ ตัวรถแซงเงินได้ ก็เลยเขาไปกินอยู่เขามานี้ซื้ออันนั้นนี้มาซื้อตัวนี้หน้าผู้บริษัทบริแซง สาวแฟนงามๆเด้ ลุเสอลุนะ ภาษีใส่เต้าเวท เพิ่นเจ้าของประสาทล่ะ ไปชอบเพิ่นกันนะ เขาไม่ได้จับนะเขาเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ของเขา แต่ว่าเราเฮ็ดซื่อๆมันสิมีแต่นั้นอันนี้เราได้แบบตัวอย่างมันน่ะ
เต็มหน้าแล้ว
เรามาเปลี่ยนกิจกรรม
เต็มหน้าคอย
เจ้านายมันก็เปลี่ยนจนกันเลย เรียบร้อย เอง แล้วก็กินเงินเขากินเนาะ จะกินไม่เห็นว่าเนาะ
เดี๋ยวทุกคน ซีนกค่อยกันนอกพักแล้วได้ลายเติบได้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางไข่มดชมสักคำก่อนนะเป็นเลอะแล้ว
ได้เลย
นี่ทุกคนไข่มดชมกะได้ขึงโถยได้นี่โถยก็โถยใหญ่เติบ โอ้ ไข่โคทั้งหมดเห็นบ่
ทอดไข่ปลาปะไว้
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะโค่เนาะทุกคนเดี๋ยวจังซุปเดี๋ยวจังปรุง มาอัน แกงนกก่อน
นี่ไม่กินคืนเนาะหรือว่าเหล้าแล้วมัน
นี่มาค้างขึ้น ยังมีที่ซื้อเครื่องปรุงได้ เจอตำหลัง นี่ซื้อกระเทียม โคมันชุบกว่าจังซื้อน้ำ
บ้าเขาเป็นกินเบว่า
เจอเกลือเจอแป้งโน่ก่อน
เดี๋ยวได้ไปหึงบ่หึงไปแป้ง
พดหลักค้างขึ้นกินนี่เดี๋ยว
กินที่เขาเนาะที่ก่อนมาที่ก่อนนี่ผมว่าเราซื้อแพ็คนึง
พดแห้งนะทุกคนแม่มั่นอะไร
ที่นี่ก็ได้สี่แต้มเห็นไหม
เดี๋ยวเอาอัน น้ำมากอย น้ำกับน้ำข้าวเบิร์ทุกคนข้าวเบิร์ก็มาคิดนะตามเขาเดียวนี่
เดี๋ยวสาม เนาะมัน
มาเทซะเลย
ว้าวเยอะ ห้าโตหก
เดี๋ยวมันนี้มาล้างอันยอดคอนแคนทุกคนนะนี่ กลับมาโบกน้ำได้ ลงสบู่ใช่ไหม
ตอนนั้นไปเอา
แข่งซีแลนด์ที่นึงได้แลนด์ที่ ปีนี้เขาได้แหละ
นักเช้าถึงหมักโอ้กินเขาคม
ผมก็จะ
โอ้หวานนี่คมหวาน
<laughs> มาเข้ามากมาก
ผมด้วยโป๊บมันใกล้ได้ ผมแค่มะนาวนี่ครับเยอะ
โอ้เป็นมาได้ไม้มาแห้ง
แห้งธรรมดา
มาแห้งแล้วก็ มาอันเนี้ยมาให้หุ้มนะ
ให้ผมเลย
นี่
เออ
แล้วเรียบร้อยทุกคนนี่มาโบกน้ำแล้วก็ยอดคอนแคนน้ำเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยน้องหม้อก็น่าจะพดแห้งแล้วล่ะ
ตากำเลิกยังตุบตับตุบตับยำเลย
ที่
พดแห้งเลยทุกคนเลย
นอกบ้านเนี่ย
ยอดคอนแคน
พักหนูพัก
มาโบกเฮาเดียวเลย
นอกหน้าเฮาก็บ้างนะเป็นบ้างมันเลยเนาะคักขนาดเนาะ
เอาบ้าง บ้าง บ้างเลย
ได้
ได้
แล้วคอนแคนกะบานมาทุกคนเลย
ขนาดกระโดดเอาเร็วเลย
เป็นดอกละมันอันนั้นแล้วเนาะมัน
เดี๋ยวเนื้อว่างแล้วเลย
ว่าง
หึงละ
น่าจะอื่นนี่เข้ากับกระเล่นนี่เป็นกระเล่น
เดี๋ยวมาอัน
แต่ว่าเข้าบ้าง
เสิร์ฟประเดะก็จะน้อยยังขลุ่นเนาะลืมเสิร์ฟประเดะละ
ยังคือว่างคืนอยู่
จะไม่ได้เฮ็ดกินคักซำนี้
เสิร์ฟน้ำมัน เพราะมันโนโน่เนาะ
ตอนเอาขึ้นทำอิฐนะตัวนึง60,000ตอนนั้น
ไกลอ่ะ ซื้อดอก
60,000นึงเนี่ยตอนนั้น
ตั้งแต่ซื้อเห็นตอนไป
ยัดมา
คือเห็นตอนไปแกงแดงปีนั้นนะตัว
ปิดฝาไว้ทุกคนเลย
30,000 โอ้ย
ยอมแค้นซุกจนอันไข่เบิ่งโคลนแล้วก็ซิมเนาะ
มาขายเฮ้ยแน่ มาลายโลดว่า 30,000
เดี๋ยวทุกคนระหว่างที่ทาอันหม้อแกงซุกก็เนาะค่อยมาอันซอยผักโบหัวหอมสีเสื้ออันซุปมะส้ม ซุปมะส้มและซุปไข่มะส้ม <laughs> หัวพีช เด้ทุกคนซอยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งทางหม้อไอ้ก่อนเนาะ ยานอันยอดคอนแคนมันเปื่อยแห้ง ป้าทุกคนมึงไงพูดออกออกเลยไข่มันก่อน หอมเด้ หอมไปแต่แซ่บเลย แกงนกจะยอดคอนแคนทุกคนเลยนกเป่านกน้อยเนาะแล้วก็นกกระตูงบ่ปนเดียว นกเป่าน้ำมันแห้งกระมู พอดีแล้วทุกคนเลย เปื่อยหลายกับพี่แซ่บเดี๋ยวซิมมันก่อน ซิมซิมซิม
โทษที่ทางห้องได้ถ่ายเอา
แซ่บแห้งทุกคนเลยป้าตัวโน่อันนี้พอดีเลยเดี๋ยวก้อยกะสิได้ปรุงก่อนเนาะ ปรุงแล้วก็ไปซุปมะส้มทุกคนเลย ซุปไข่มะส้ม <laughs> ขอว่าเลยกับซุปมะส้ม ฮ้อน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  มาปรุงก่อนทุกคนเลยปรุงซุปไข่มะส้ม น้ำปลาแดะได้เนาะ
น้ำปลาแดะหม้อน้อยเน่
หมดแล้ว ไม่ได้โดนน้ำปลาแดะเชื้อยามแซ่บอยู่ดอก ซื้อเกลือซื้อเป็นโน่ กินข้าวปะนี่
สูตรคอยเสพิเศษได้อย่ามันเป็นไข่เน่า
ใส่ปลาแดะนะบ่
อืม
เสือข้าวคู มักเสือลายให้มันหอม เสื้อบ่มะนาวกะ
คือมันน่าเห็นแฮว
<laughs> ซุปมันส้ม ซุปมันส้มเสื้อมะนาว นี่ทุกคน ป้าตุมึงไง ซุปไข่มดส้มทุกคนมึงไงไข่มดส้มไข่มดแดงเนาะ เดี๋ยวเราได้เดี๋ยว ก็กระลุนอีบาทนึงแล้วก็ซิม
ลงหลายบาทสิ ลงมาเลยปุ๊กลงเลยปุ๊ก
ชิมบ่จะข้ามเลือกค่อยซิมจะข้ามซิม
จิ้ม
ข้ามบ่ซิมนะ อ่ะ
จิ้มบ่
เราจะข้ามซิมซะค่อยซิมแล้วแกงนะกินนี่
ค่อยจิ้ม
แล้วก็ซิมแล้ววันนั้นก็อิ่ม <laughs> เป็นนั่นเลย
จับนะ
ได้แล้วป่ะ
กินอีกบ่
เดี๋ยวไปตักแกงเลยบัดนี้ เดี๋ยวทุกคน ตอนนี้ก็เนาะแกงนกค่อยกะ ตักแล้วเรียบร้อยแล้ว นกกับนกหลายอย่างอยู่ทุกคนเลยแต่จื้อได้แต่นกเป้า <laughs> นกอื่นๆเนี่ยจื้อไม่ได้
หลายอย่างบ่
นกเป้ากับนกไปเลยนกกระตุงไปเลยนี่แหละ แกงกะเจอยอดคอนแคดแล้วก็เสื้อมาโบบทุกคนเลย อันนี้นะซุปไข่มดส้มเนาะ ป้าตัวมื้อนี้อาหารดีคักขนาดทุกคนเลย นี่มีข้าวหุงน้ำสกำหุงข้าว ข้าวเหนียวก็มีคือเดียวทุกคนเลย แต่ข้าวเหนียวนั้น <laughs> เห็นห้อยช้างแล้ว ว่าเขาประปันอันกินก้อนแล้วก็เขาอีแม่เนาะ
ห้อยช้างห้อยเสือ
มาแม่นก็กินก้อนแล้ว อันนี้อาหารดีอาหารแซ่บมีนะยังเหลือแต่ค่อยก็สกำกินสองคนซ้ำท้าย
มือแล้วค่อยนะ
แต่อัน มื้ออื่นเช้าก็ยังมีอยู่ดอกอยู่มอก็จงเขาอีแม่อีก ทุกคำลงมือแล้ว
ตอนจีนออกมา
เอาตอนซีนเลยเจ้าคำนะ
พอ
<laughs> เป็นผีเป่าเด้
ค่ะฮะ
มาทุกคนมากินข้าวแรงน้ำเดียว นี่คอยมาลงมือทุกคน คอยก็หาต้นนกคือเจ้าคำนี่แหละ เป่าก่อน <laughs> ยันคือเจ้าคำทุกคน เป่าก่อน โหนขนาด แซ่บเลยทุกคน เดี๋ยวของแก่ทุกคน
มาเด้อมากินข้าวแรงเดียวเด้อทุกคน
ข้าวแรงสองคน คำจะว่าข้าวหง คือว่าแกงพอดีอยู่กับจางมาจุก้ำ
เออสะพอนเห็นแบบมันเป็นแล้วมาเขาเอาดังหูดัง
เอดีเป็นได้เอ็นนำไม่ได้ได้แบบนั้นซื้อ ไข่มดแดงอันนี้ ก็ บ่งจากไอ้ก็เอาข้าวคุยมีค่ะ
กินข้าวหมูก็เถอะ
เป็นคนไทยอะค่ะมัน รู้ว่าของผมหอมมึง งั้นมักเลย
เออ
เอาในต่อไก่ได้ได้เบิ่งได้
เด้ทุกคนตอนนี้ก็เนาะค่อยกากินข้าวอิ่มแล้วนะ กินข้าวแรกมื้อนี้ทุกคนเลยดึกเติบเนาะ เพราะว่าค่อยออกไปต่อยมดส้มหรือไปแย่ไข่มดแดงนะทุกคนออกไปกาค้ำเติบ4 โมงนี่แหละทุกคนเลย มดแดงไข่มดแดงกาได้อยู่ทุกคนเลยไปผู้เดียวก็ซ้ำไปผู้เดียวแล้วเนาะ ได้อันเกือบจะเต็มถ้วยพุ่นละมาแล้วก็เฮ็ดเมนูซุปได้ไข่มดแดงนะคะเฮ็ดซุปไข่มดแดงแล้วก็พอดีประปันเป็นมาแต่ป้าเนาะมาแต่ป้าแต่ดงเพิ่นกะมาเพิ่นกะได้นกได้หนูกระแตกเหาะเนาะแล้วก็ก้อยกะสิเอานกนั่นน่ะ เฮ็ดอันเมนูแกงทุกคนเลยแกงเส้นยอคอนแคนแน่แล้วก็เสิร์ฟมาโบบแซ่บแซ่บทุกคนเลย เดี๋ยวอันสำหรับคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามนะครับส้ม แล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อม ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ทุกคนบ๊ายบาย